มาค่ะ เราจะแกงหน่อไม้ เราก็มาเริ่มตำพริก ตำเครื่อง มีพริก ตำพริกก่อน พอพริกละเอียดแล้วเราก็ตามด้วย หัวหอม หัวหอมค่ะ เราก็เตรียมเราหลังจากที่เราตำละเอียดแล้ว เราก็ตักออกมาใส่ถ้วยไว้
พักไว้ก่อน
อืม ตักใส่ถ้วยไว้ก่อน เราก็มาตำข้าวเบือต่อ
โอเค จะมากจะน้อย
ข้าวเบือเราก็ทำเราก็กะของว่าเราจะแกงแค่ไหน เราก็ตำ
น้ำคนมากคนน้อยก็แล้วแต่เรา
แค่นี้ ก็ตำ ตำ ตำข้าวให้ละเอียด เราก็ใส่พอประมาณ อย่าข้าวเรายังไม่ละเอียดเลย ตำต่อไป เราก็เติมน้ำลงไปหน่อย เตรียม เอาไว้แกง ทำข้าวเบือ ทำน้ำข้าวเบือ ใส่น้ำยะนางลงไปในหม้อจ้ะ แล้วเราก็ติดไฟตาม น้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่เครื่องที่เราตำไว้ ใส่เครื่อง ตะไคร้ ชอบก็ใส่ได้ ใส่เห็ด ต่อไปก็ใส่หน่อไม้ เราไม่ใส่หมดค่ะ เพราะมันเยอะ <laughs> มันเยอะเราทำหม้อ พอได้กินครอบครัว ที่เหลือเราเอาไปกินกับน้ำพริกก็ได้ หน่อไม้ ต้มเองมันหวาน ใส่เกลือด้วยค่ะ ใส่เกลือมันจะได้นัว ปรุงเครื่อง อันนี้ก็น้ำปลาร้า เสียดายล้างหน่อย น้ำปลาร้า ชูรส โอ้ อ่า ชูรสเสร็จแล้วก็น้ำปลา น้ำปลาเราใส่เพื่อให้มันหอม เดี๋ยวใส่ตอนจบอันนั้นนะเอาข้าวเบือมา ก็ใส่ข้าวเบือที่เราตำเอาไว้ นี่ปึ๊บ อืมใส่ข้าวเบือชอบมากชอบมากก็ใส่มาก ใส่พอประมาณไม่ให้มันเหนียวเกินไป แล้วก็คนบ่อยๆ เราใส่ข้าวเบือแล้วเราก็เริ่มคนบ่อยๆ เปิดไฟกลางๆก่อน เปิดไฟแรงไม่ได้ ข้าวเบือเราสุกดีเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่เครื่อง ปึ๊บพริก พริกสวน ผักกระแยง แล้วก็ชะอม แกงเราก็ อร่อยเสร็จ เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วเราก็ปรุงชิมอะไรเรียบร้อยแล้ว ถ้ายังขาดเหลืออะไรเราอยากปรุงอะไรเพิ่มเติมก็ได้ ถ้าชอบเหนียวกว่านี้ก็ปรุงข้าวเบือเพิ่มได้ แกงของเราสุกแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แล้วก็มาตักแกงใส่ถ้วย นี่ เรียบร้อย น่าอร่อยนะคะ นี่มีลูกโดดปึ๊บแกงของเราแกงแบบบ้านๆไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ โอเคค่ะ
มันเป็นตัวเลขก็แล้วกัน ถ้าเราฝึกในฐานความคิดในระดับที่ห้า คุณภาพจิตเราอยู่ระดับที่ห้าครับ วันไหนที่มันอารมณ์ดีๆวันไหนที่จิตเราเข้มแข็งเนี่ย มันอาจจะขึ้นไปถึงระดับที่หก ซึ่งมีคุณภาพจิตในระดับที่หก